โรงเรียนบางลี่วิทยา อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบแปด คน โดยมีดอกเตอร์เชี่ยวชาญดวงใจดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ควบคู่มาตรการความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข และคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สู่นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน บี แอล Online Learning นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน บี แอล Online Learning เป็นโมเดลการจัดการศึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นระบบการจัดการเรียนการสอนที่อาศัยเทคโนโลยีผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผสมผสานเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และแพลตฟอร์ม ระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียนที่สามารถเรียนรู้อยู่ที่บ้านหรือที่ใดก็ได้ที่ตนเองต้องการ ครูผู้สอนใช้ Google Classroom เป็นห้องเรียนเสมือนจริง สำหรับใช้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนทุกคน จำแนกตามรายวิชาที่ครูผู้สอนรับผิดชอบสอน นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน และเข้าเรียนเช็คชื่อเข้าเรียน ศึกษาองค์ความรู้ ทำใบงาน ตามตารางเรียนที่โรงเรียนกำหนด กรณีการสอนภาคบรรยายใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ Google Meet Messenger Zoom เป็นต้น ทั้งนี้เป็นไปตามข้อตกลงร่วมกันของครูผู้สอน และนักเรียนในรายวิชานั้นๆ เป็นระบบ e-learning ขนาดใหญ่ มีจำนวนวิชา สองร้อย กว่าวิชาที่กำหนดในตารางสอนของแต่ละวัน ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี แนวทางการจัดการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน บี แอล Online Learning มีวัตถุประสงค์ สาม ข้อคือ หนึ่ง เพื่อสร้างระบบ e-learning ของโรงเรียนบางลี่วิทยา ที่สามารถจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบออนไลน์ ทดแทนการเรียนรูปแบบออนไซต์ สอง เพื่อให้นักเรียนได้รับประโยชน์จากการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ได้อย่างเต็มศักยภาพ และเกิดคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม เพื่อเป็นเครื่องมือให้ครูและนักเรียนได้เข้าถึงสื่อเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน บี แอล Online Learning ได้ถูกออกแบบโดยอาศัยระบบ แอล เอ็ม เอส Learning Management System รองรับระบบจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่มีเครื่องมือที่สำคัญสำหรับผู้สอน ผู้เรียนและผู้ดูแลระบบ ประกอบด้วย ห้า ระบบดังนี้ หนึ่ง ระบบจัดการหลักสูตร Course Management สอง ระบบการสร้างบทเรียน Content Management สาม ระบบการทดสอบและประเมินผล Test and Evaluation System สี่ ระบบส่งเสริมการเรียน Course Tool ห้า ระบบจัดการข้อมูล Data Management System การดำเนินการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน บี แอล Online Learning ได้กำหนดแนวทางระยะเวลาในการดำเนินงาน การพัฒนาการจัดการเรียนรู้และบริหารชั้นเรียนอย่างเป็นระบบตามขั้นตอนโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง ขั้นวางแผน Plan วางแผนขั้นตอนการดำเนินงานและสร้างความตระหนักในการพัฒนานวัตกรรม ปรับแนวความคิดในการทำงาน สอง ขั้นดำเนินการ Do ผู้บริหารครูร่วมกันดำเนินการจัดทำพัฒนา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom จัดหาซิมอินเทอร์เน็ตให้นักเรียน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงแหล่งข้อมูล และการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อเตรียมความพร้อม และสำรวจข้อจำกัดของนักเรียนในการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ทุกระดับชั้น สาม ขั้นตรวจสอบ เช็ค ผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองและภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วม ร่วมกันตรวจสอบความพร้อมด้านเนื้อหา การวัดประเมินผลและรวบรวมปัญหารวมถึงผลกระทบการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ของนักเรียน ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สี่ ขั้นปรับปรุง Act นำข้อเสนอแนะจากผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วม และหน่วยงานต้นสังกัด ปรับปรุงพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เกิดนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ บี แอล Online Learning ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้ สาม อาร์ แปด ซี ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ โรงเรียนมีระบบ e-learning ขนาดใหญ่ ที่สามารถจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบออนไลน์ตลอดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสาม ต่อเนื่องทุกรายวิชา โดยมีการรายงานและสรุปผลการจัดการเรียนการสอนของทุกรายวิชา เพื่อนำข้อมูลติดตามนักเรียน โดยครูที่ปรึกษาเป็นผู้ติดตามเบื้องต้น และคณะกรรมการศูนย์ประสานงานและติดตามการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ออกเยี่ยมบ้านติดตามนักเรียนกรณีมีการส่งต่อ นักเรียนทุกคนสามารถเข้าเรียนด้วยระบบออนไลน์ บี แอล Online Learning ได้อย่างเต็มศักยภาพ และเกิดคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูผู้สอนประจำวิชาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สามารถจัดการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน บี แอล Online Learning ได้อย่างเหมาะสมกับเนื้อหาวิชาของตนเอง และนักเรียนได้เข้าถึงสื่อเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย และมีผลการนิเทศการจัดการชั้นเรียนด้วย Google Classroom สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ โรงเรียนบางลี่วิทยานักเรียนต้องมาก่อน